สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ สถานเอกอัครราชทูตณกรุงนิวเดลีได้ออกประกาศเรื่องคำแนะนำเกี่ยวกับสถานการณ์ระหว่างอินเดียกับปากีสถาน โดยเมื่อช่วงเช้าวันที่ 7 พฤษภาคม 2568 กองทัพอินเดียเปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศที่พื้นที่เป้าหมายบริเวณพื้นที่ชายแดนอินเดียปากีสถานซึ่งอินเดียเชื่อว่าเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มผู้ก่อการร้ายที่ตั้งอยู่ในปากีสถานและพื้นที่แคชเมียร์ในการดูแลของปากีสถานจำนวน 9 แห่งส่งผลให้สถานการณ์ระหว่างอินเดียกับปากีสถานมีความตึงเครียดมากขึ้น ขอแนะนำให้ติดตามสถานการณ์ผ่านแหล่งข่าวทางการและประกาศจากหน่วยงานท้องถิ่นอย่างใกล้ชิดรวมถึงปฏิบัติตามกฎระเบียบท้องถิ่นอย่างเคร่งครัด พิจารณาอย่างระมัดระวังในการเดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยงอาทิพื้นที่เส้นทางควบคุมดินแดนสหภาพจัมมูและแคชเมียร์ ชายแดนอินเดียปากีสถานและบริเวณอื่นๆที่มีการสู้รบ ซึ่งหากไม่มีความจำเป็นอาจระงับการเดินทางดังกล่าวไว้ก่อน หากมีเหตุจำเป็นสามารถติดต่อฝ่ายกงสุลสถานเอกอัครราชทูต ทางหมายเลข 91959 9321484 สายด่วน สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงนิวเดลี